สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ Furiishop นะครับ ก็พามาเจอกันใน YouTube Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะพามารีวิวของแต่งเกี่ยวกับเจ้า Monkey นะครับ ซึ่งเป็นรถขวัญใจของใครหลาย ๆ คน หลาย ๆ ท่านยังไม่ทราบนะครับ ว่า Furii เนี่ยจริง ๆ เริ่มก่อตั้งมาจากรถ Minibike นั่นคือตั้งแต่ยุค KSR นั่นเองณปัจจุบันนะครับ รถ Monkey เนี่ยแต่ก่อนก็จะมีผลิตแต่เป็นรถญี่ปุ่นแล้วก็นำเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นทาง Honda เอง AP Honda เองก็ขยายลายผลิตนะครับ ให้มันเป็นรถที่สามารถวิ่งบนถนนได้จริง จึงเกิดเจ้า Monkey ตัวใหม่นั่นเองนะครับ วันนี้ผมพ่อจะพามาดูการรีวิวตกแต่งด้วยกันสะบัด Hyperpro นั่นเองนะครับ แต่จริงๆรถคันนี้ก็เป็นลูกค้าประจำนะครับ ติดตั้ง product จากทั่วโลกหลาย ๆ แบรนด์เข้ามาไม่ว่าจะเป็น Akrapovic นะครับ Gale Speed หรือจะเป็น Brembo เองนะครับ ก็แกก็แวะมาเติมเรื่อย ๆ นะวันนี้ผมไหน ๆ ก็ได้โอกาสละ เพื่อจะได้ให้ทุกคนรู้จักด้วยว่า เราก็ยังทำรถ Minibike อยู่นะครับ ก็จะพามาดูของแต่งกันเลย วันนี้ก็จะมาทำการติดตั้งเจ้า steering damper นะครับ ซึ่งเป็นขาตรงรุ่นทั้ง mounting kit แล้วก็ตัวกันสะบัดนะครับ กับแบรนด์ Hyperpro นะครับ แบรนด์ระดับโลกที่ยอดขายอันดับหนึ่งในเรื่องของกันสะบัดนะครับ แล้วก็ที่มาแนะนำวันนี้เพราะว่า Minibike นะครับจะขับ 10 20 30 นะครับ ใส่แล้วได้ใช้งานทันที เป็นอุปกรณ์ safety ที่น่าลงทุนนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมการติดตั้งกันเลยครับผม เป็นไงบ้างครับ หลังจากได้ชมคลิปการติดตั้งไปแล้วนะครับ ก็จริงๆแล้วถ้าเป็น mounting kit ของ Hyperpro เองนะครับ ก็เวลาติดตั้งแล้วแสนจะง่ายได้นะครับ เพราะใน mounting kit ของเขานะครับจะมีคู่มือการติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ติดตั้งแสนจะง่ายได้ แล้วก็ใช้งานได้จริง เมื่อกี้ผมก็ปรับไปเรียบร้อยนะครับ สีที่เรานำมาติดใน Monkey วันนี้จะเป็นตัว Hyperpro Black Edition ในซีรีส์ของ RSC นะครับ เป็นรุ่นท็อป เป็นรุ่นออโต้นั่นเองครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ หรือทักเข้ามาใต้ข้อความด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็โปรดกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ไว้มาเจอกันคลิปหน้า ว่าจะรีวิวสินค้าชิ้นไหนแล้วก็ติดตั้งชิ้นไหนก็มาติดตามต่อไปนะครับ ก่อนอื่นนึกจะแต่งรถนึกจะแต่งตัวคิดถึง Furiishop นะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ